กดตรงนี้นะครับเมนูนะฮะ
เดี๋ยวผมอ้อมแล้วกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ขนาดฝนจะตกเลยเนี่ย บรรยากาศมืดครึ้มนะครับ เหมือนเล่นมายากลเลยนะ ผมเข้าไม่ได้นะครับ โอ้วันนี้แฟนขับมาเยอะมากนะ ก็สนใจยังไงก็มาตลาดสังกะสีนะครับ ขออนุญาตเข้านิดนึงนะครับโทษ
มันจะออกมาเองมันจะมีแค่ AUX กับบลูทูธโหมดแค่นั้นเองตอนนี้เรากดเข้าไปบลูทูธออกโหมดออกไปก็เป็น AUX แล้วก็เล่น
ตัวนี้รู้สึกจะต่อแบตนะครับ
กดแช่ถ้ากดใช้ฝามันจะเลื่อนเพลง ตอนนี้ทำงานอยู่นี่ละ เล่นนี่ละ คือถ้าเรามีมิกเนี่ย มันจะเอาอะไรอ่ะ เห็นป่ะ เนี่ย แล้วตอนนี้ไมค์เราก็เสียบได้เลยตอนนี้เล่นมิกเล่นไมค์ง่ายละ ใช่ ตอนนี้ถ้าเรามีไมค์เข้าไปตอนนี้ง่ายแล้วไม่เอาเอฟเฟกต์ตอนนี้เอฟเฟกต์ไปอยู่ที่09ราคาพิเศษพี่ไปตัวนี้12,000มีใบเดียวประกัน6 เดือนครับฮัลโหลเพตอนนี้เราจะเอาอะไรนะฮะมีหมดแล้วเพลงทดสอบไม่เอาเอฟเฟกต์เพลงว่าชื่อเพลงก็ อันนี้คือคร่าวๆเล่นได้เลยนะฮะ ถ้ามี mix นี่รอเลยนะฮะ เนี่ย มันจะขึ้นอูบูชิออดิโอ ตัวนี้เล่นไฟบ้านไฟแบตได้เลยนะ มันจงใช่ไหมไอ้บันเทิงใช่ไหมป๋า บันเทิงสแกนอะ AC ไม่ต้องตัดระบบเล่นไปชาร์จไป
อันนี้ก็เป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ
ครับผมไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับไอ้จัดให้พี่หน่อย ไม่ลอยด้วยนะ
เดี๋ยวต้องไปฟังเสียงข้างนอกนะ
เนี่ย อันนี้รถแห่เล่นได้เลย เพลงก็ ไม่เอาก็ ไวมาก พอดีมันมีเรื่องเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ พอดีถ่ายอยู่ จริงๆเล่นได้เยอะกว่านี้ครับ พี่ลดไปเลยเห็น 2,000 ประกันอีก6 เดือนขึ้นไป ผมมีชุดนี้ด้วย
รับกันสุดสายตา
ในนี้นะครับเป็นแบต 6S 2 ก้อนในนี้นะ 60021 3G 1 ชุดพร้อมเอฟเฟกต์ MK88 ในนี้ถ้าบอกในรายการนี้ไม่มีเอาเงินคืนได้เลยพี่ ไอ้ไหนขอ switching หน่อยดิ
เสียแกผ่านหนังสือด้วยมีประกันหนังสือด้วยติดตามเสียงแกไปเลย
ตัวนี้ สมมติว่าเฮ้ยจะเล่นไฟบ้านพี่เสียบได้เลย โดยทั่วไประบบ DC AC ของตู้บลูทูธที่เขาทำกัน ก็จะต้องปิดระบบก่อนถึงจะไปเล่น DC หรือ AC ได้อันนี้ไม่ต้องพี่เสียบเลยนะ สมมุติว่าจะเล่นไฟบ้านพี่เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเลย
มันเป็นชาร์จในตัวใช่ไหมตัวนี้
ใช่ชาร์จไฟเต็มตัดพี่ของผมเพราะมันไม่ใช่ตัวเล็กครับ
ถ้าชาร์จเต็มได้อยู่ได้นานไหม
ถ้าฟังเพลงพี่เปิดได้ทั้งวัน มันจะแดงอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องมาสนใจมันเต็มมันก็เขียวพี่ก็เปิดไว้ ใช่ใช่ใช่ รับรองพี่แพงตอนที่พี่ซื้อแต่ใช้ตอนถูกครับถ้าถูกแล้วใช้ตอนถูกเอามา เสียบไม่แน่นพอมันไม่แน่นปุ๊บเบ้าจะร้อน แค่นั้นยังไม่มีอะไร12 ถึง 24พี่เสียบเข้าไปได้เลยในกรณีแบตรถนะ พี่เสียบเข้าตรงนี้แหละ บวกลบต้องมาคู่กันด้วยเหตุวันนี้ไอ้นี้บวก
อันนี้ก็เป็น
นอกลบ
ลำโพง DIY นะครับลำโพงบลูทูธนะครับ
DC อยู่แล้วเพราะฉะนั้น 12 โวลต์ 24 โวลต์ในนี้มี step down เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไฟเกิน ใช่ช่องเดียวกัน มีดิ ใช่ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ลอยพี่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ปรับเสียงเอาอะไรที่ต้องการนะฮะเอฟเฟกต์อะฮัลโหลร้องเพลงได้เลยนะฮะตัวนี้นะครับ ราคาพิเศษนะตัวนี้นะฮะประกันให้6 เดือนยังต่ำฮัลโหลเอกพี่ใช้ร้องเพลงได้เลยนะฮะจริงๆในนี้เล่นได้เยอะกว่านี้พอดีวันนี้ไลฟ์สดจากคุณพจน์นะฮะก็เลย จำกัดเรื่องเพลงนิดนึงนะฮะแต่รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะฮะไปใช้งานเราไปใช้งานสมมติว่า เราจะ ไป ใช้งานที่เราจะไป ประชาสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เอฟเฟกต์อันนี้เอโคตัวนี้นะฮะตัวนี้เอฟเฟกต์นะฮะตอนนี้โทนเสียงแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็แล้วแต่เรานะ เล่นได้เลยนะครับเสียงกลางครับเสียงร้องได้สบายๆนะตัวนี้นะครับเล่นก็ นี่มาใหม่ๆเลยยังไม่ได้ขัดเลยพี่ เดี๋ยวขัดน้ำยาให้เงาวับ ประกัน6 เดือนยังต่ำ คุยกันเป็นปีพี่แบตด้วยนะแบตด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยทุกอย่างอะในเนี้ย ยันใหม่ ไม่ โอกาสร่วงเยอะ ร่วงแล้วไม่ดังมาพี่ นะ เอาง่ายๆเอาไปเล่นแล้วให้ราคาคุยเอามาคืนผม 3G พี่6002 step up ครบยังรอพี่ มีพัดลมให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ง่ายๆนะฮะ ต่อไฟบ้านไฟแบตเข้าช่องนี้ได้เลยผมทำให้เรียบร้อย
ไฟบ้านไฟแบต
ใช่แบตเตอรี่จะเป็นที่เปิดได้ทั้งวัน อันนี้เป็น 3G ราคาพิเศษพี่1,098 บาท เดี๋ยวเล่น18 นิ้วให้ดูวันนี้จะมาโชว์บนดูมีไปแค่2ชุด เนี่ย 3G แท้พี่ต่อซับได้เนี่ยตัวเดียวกัน ของแท้แน่นอน ขอ21 โวลต์อ่ะในกล่องใหม่อะที่มาในรังใหม่นะ ไหนแล้ว
ก็เป็นชุดสำเร็จ
สแกนจ่ายสแกนจ่าย
DIY นะครับ 5,900 นะครับท่านผู้ชม ราคานี้ วันนี้ป๋านัดก็ยุ่งนะ ลูกค้าเยอะ ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับวันนี้ <laughs> ทำไมวันนี้ยุ่งใช่ไหม
โอ้แค่คุณพจน์ลงไปเมื่อเช้าเนี่ยว้าวุ่นเลย
โอ้โห
จริงๆแล้วเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชลบุรีนะครับแล้วก็ชัยนาทแล้วก็พิจิตรนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
มีเจ้าของหมดแล้วทั้งหมด13 กล่องนะ
ครับผม
แต่วันนี้ขอรอก่อน
ขอรอก่อน
ใช่
<laughs> วันนั้นเมื่อเช้าลงไปคนถามเยอะเลย
ฮะ ก็เนี่ยจะพิเศษให้พี่เขาไง
ไปจัดของผมสักชุดไป15 นิ้ว แบบนี้เดียวแบบเดียวกัน
นะ
แบตเตอรี่ใช้ได้อยู่2 วัน
นี่เท่าไหร่พี่เร่งเสียงหน่อย
น่าจะหมื่นกว่านะตอนนี้ถามป๋านัดนะครับ
ไปเสียงค่อยเลย
ก็ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ลำโพงบลูทูธ DIY นะครับ
เราไม่เอาเพลงไง ใช่ ขโมยมาขายก่อนชลบุรี
หาแว่นไม่เจอนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> แว่นหายหรือเปล่า
หาแว่น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่า จ้างคนมาทำคอนเทนต์
<laughs> วันนี้ต้องใช้ไมค์สายนะไมค์ลอยไม่ได้เรื่องเสียงมันแกว่งๆไงไม่รู้
โอเสียงผมดังด้วย
เสียงป๋ากลบเสียงเพลงไง ขออนุญาตใช้ไมค์สายนะครับวันนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต่อไม่ครบระบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับผม
โธ่เวลานอนยังไม่มีเลยน่ะรอผมไม่หลายชั่วโมงแล้วผมยังไม่ได้ไปดูลูกค้าเลยเนี่ย
ใจเย็นลูกค้าพรุ่งนี้ลูกค้าหยุดเราอยู่ด้วยกัน
บอกลูกค้าบอกรอแป๊บนึง
<laughs>
อุตส่าห์มารอก่อนผมอีก
ลูกค้า ลูกค้ามารอก่อนตั้งนานนะเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
บอกเจอคนมาเข้าไปรอตู้น็อกไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง รับรองมาถึงผมทำไมดังสนั่นกลับไปก็ดังสนิทกลับไปครับ
เอาชุดนี้ใช่ไหม
ตัวไหน เพื่อจะตัดปัญหาไอ้เรื่องที่ว่า วัดไม่เต็มมั่งอะไรบ้างอ่ะขี้เกียจแล้ว แต่นี่รุ่นที่ 3,000 ตัวนี้ไม่ใช่ DIY นะตัวนี้จะเป็น DIY นะครับบอกลูกค้าบอก FC ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอานี้ก่อนเลยนะเวลากลัวฝนจะไล่ซะก่อน เดี๋ยวนี้ออกก่อน
ตัวไหนป๋า
นะครับ นะฮะ จะมีแยกนะครับเบสกลางแหลมนะครับแยกเลยนะฮะ เบสนะครับส่วนช่องนี้นะฮะก็คือไฟแบตไฟบ้านเข้าตัวนี้ได้เลยนะผมมีปลั๊กมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ง่ายนะฮะง่ายผมมีปลั๊กให้เรียบร้อยดำลบแดงบวกแค่นั้นเองนะครับ
ครับผม
ไฟ12ไฟ24เข้าได้เลยนะ ตัวนี้บอกลูกค้าเลยนะครับว่ามันเป็นไฟ DC นะฮะไม่ใช่ AC เพราะฉะนั้นจะเล่นไฟบ้านปั๊บนะครับจะต้องมีตัวนี้นะครับ
จะต้องผ่านสวิตช์ใช่ไหม
นะครับ ผ่านที่เจ้าตัวนี้12โวลต์30แอมป์พอแล้วฮะ
ครับผม
เพราะจะแบ่งไว้อย่างละ30แอมป์เหลือๆแล้วครับตัวนี้นะ
กวางตุ้ง
ส่วนตัวนี้นะครับผมจะต่อจากแบตมาเลยนะฮะเนี่ย
ใครว่ากวางตุ้ง
นะครับ จากแบต นะครับ ต่อจากแบตมาเลยนะครับแล้วตอนนี้เสียงกลางนะครับเข้านี่เลยนะครับ ตัวนี้สามารถขับลำโพงฮอนได้ด้วยนะครับ นะครับ นี่ต่อสดเลยพี่พอดีกี้ก่อต่อไป2ชุดขายไปหมดแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงกลางกันไปก่อน
อ๋ออันนี้ต่อเสียงกลางใช่ไหม
ใช่จะต่อเฉพาะเสียงกลางก่อน แยกซับอิสระครับ
ฮัลโหล
นะเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยดูนะครับแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหล ครับผม
อันนี้เสียงกลางนะครับเข้าไปฝั่งเสียงกลางเลยนะครับ
900ไง ผมถ่ายให้ดูเฉย
สายเสียงกลางหายไปไหนเส้นหนึ่งโอ้ขอบคุณมากเห็นไหมมีผู้ช่วยด้วยผมอ่ะ
แล้วก็วันอังคารน่ะ วันอังคารน่ะเดี๋ยวโทรไปเพราะพรุ่งนี้หยุดนี่
นะครับก็ต่อเข้าไปเลยครับ
โอเคครับครับครับ ใช่ครับผมครับครับ
อันนี้เราจะเล่นเสียงกลางก่อนนะฮะ
ครับ
เอาแบบ ไม่ต้องดูวิธีทำเลยนะครับไปกันแบบอย่างนี้เลยนะฮะ
สด
อันนี้ ไม่ใช่หน้าเดิมนะดูก่อนนะฮะ
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วหน้าใหม่
เขาชอบว่านี่เป็นหน้าเดิมอ่ะเสียงกลางเลยพี่
เหมือน มีคนบอกว่าจ้างมายืนหรือเปล่าปะ
ฮะ
จ้างคนมายืนมุงหน้าร้านป่ะ
โอ้ย FC ผมน่ารักทุกคนน่ะ ศึกษาหาความรู้ได้ครับตัวนี้เบสกลางไปแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะ แล้วก็มี FC ทักมาด้วยบอกว่า ให้ลองต่อ mix ให้ดูนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับง่ายๆ
อ๋อครับ
จริงๆเวลามานานแล้วแต่พอดีติดลูกค้าครับ แล้วมีคนเดียวที่ลูกค้ามารอครับ ลูกค้ามารอผมก่อนนี่
ไม่ใช่สมรัก
ฮะไม่ได้โม้ พี่ดูเลย จะได้ไม่ต้องมีวิธีทำพี่ง่ายๆเลยเนี่ย
เราไม่ต้องงานไปเลยแต่ก่อนไปเลย
ผมใช้1 บวก1 ลบนะครับ จริงๆก็คิดได้นานแล้วแต่ไม่คิดว่าจะออกหลังตุลา ไม่ทันกินพี่
ต้องไป search ทำเอง
พี่นี่
แรก
ผมถอดตะแกรงให้ดูเลยลูกค้าจะได้ไม่ต้องถาม
เออ
นี่18 นิ้ว
เลยชอบไงอยากจะเล่น
พี่มีขับได้8 ดอกนะผมขายไปแล้ว ข้างละ4 ดอก
จะรอให้แรงกว่านี้อีกก่อนอยากมาทำให้แรงกว่านี้อีก อยากได้แรงกว่านี้อีก
พี่เครื่องเสียงไม่มีหยุดหรอกผมขายตั้งแต่วันรุ่มเดียวพี่
ใช่ใช่เข้าใจเคยเห็นอยู่
ใช่โอ้โหน่ารักมากเลย เห็นไหมผมบอกแล้ว
FC FC ตัวจริงนะ เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงนะครับ
เห็นอย่างนี้พวกผมก็เยอะนะจะบอกให้
พัฒนาเลย
นี่อันนี้เบสนะครับ พระพิรุณโปรยปลายแล้วขอเวลานิดนึง ยังไงให้ตัวนี้ผ่านไปก่อนมี 3G เดี๋ยวแป๊บนึงเอาตัวนี้ก่อน
ครับผม
ครับ นี่ต่อให้เห็นเลยพี่เบส แหมมือสั่นไม่เลิกว่ะ ใครมีมึงมาสักป๋องนึง
เออมันต้องอย่างนั้นนะหมอผมก็จะพูดอยู่แล้วดูสั่นเหลือเกิน
<laughs> ปองหนึ่งหายเลยใช่ไหม
นะ
เออแม่งเราขาวเลยปิ๊ก
นิ่งเลยนะ
เรามันพูดแล้วก็คิดอ่ะ
ว่าไปทั่วผมอะ เรียบร้อยเบส ปั๊บเบสอีกข้างหนึ่ง จริงๆแล้วมันจำกัดเรื่องเพลงให้หมอลำเปิดได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ป่าได้ได้
อ๋อหมอลำบ้างเบื่อแล้ว
เอาแบบ โจ๊ะๆก็ได้ป่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหยุด
ไม่ลอยไหมเนี่ย
คนเต็มหน้าร้านนะ
ตลกชื่อเทคทดสอบ เทคทดสอบว่าชื่อเทคตัวนี้เล่นใช้ไมค์ร้องคาราโอเกะได้เลยนะสำหรับงานชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อไฟบ้านนะฮะ
เดี๋ยวนะครับเข้าข้างในนิดหนึ่งนะครับ
ต่อไฟแบบต่อ switching นะครับ ไฟบ้านใช้ตัวนี้เล่นได้เลยนะครับ
พอดีคนเยอะมาก
ขอปลั๊กต่อหน่อย ต่อปลั๊กให้หน่อย นะครับชุดนี้แผ่นลูกนี้เล่นอึดๆนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ไมค์ระยะนี้ไม่มีวีดนะครับ
เดี๋ยว ขออนุญาตเข้านิดนึงนะครับ
ไม่มีวีดนะฮะเล่นก็
โทษนะครับ
เล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานโฆษณาหาเสียงอะไรก็ได้นะฮะ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ เอาทับไรหน่อยนะ ตัวนี้ใช้งานยาวๆนะไม่ต้องกลัวร้อนนะครับไม่มีนะฮะ ถ้าเราไม่เอาไฟก็ปิดนะฮะง่ายๆนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือเงียบครับนะฮะนี่ในระบบข้างในนะฮะ
ต่อเลยใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
วิ่งกันต่อเลยใช่ไหม
ต่อสายสวิตชิ่งมายังตัวนี้เล่นง่ายนะครับต่อไฟบ้านไฟแบตในช่องเดียวกันเลยนะฮะเพลงก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวนะฮะ เรามาดูกันว่าพอเราเล่นมิกแล้วเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
ลองดูนะครับ ง่ายๆนะครับถอดไม้ไปเลยนะครับ
ชุดนี้ราคายังไงนะป่ะ
ชุดนี้แค่ 5,900 ครับผม
5,000
5,900 บาทครับ
ครับผม
บอกราคาได้เลยนะครับ สำหรับ ที่ว่าเข้ามาว่าราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็
ไม่ต้องมาบอกใช่ไหม
ไม่ต้องครับเพราะผมรู้นะฮะ คือทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายมีการกินมีการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ครับผม อืม
ผมมีกำไรนะครับอยู่ที่800 บาทนะครับ
อืม
นั่นคือค่าแรงของผม
ครับผม
และดูแลลูกค้าดูแล FC ไปจนกว่าเบื่อก็เทิร์น
ครับผม
ไม่มีใครทำมีผมคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปนั่งทำโอเคต้นทุนว่า 4,000 กว่ามีแน่ๆครับ
อืม
แต่จะดังไหมแล้วแต่นะฮะแล้วก็ที่ว่าไอ้นี่ราคาตอนนี้อันนี้ไม่ต้องส่งมานะครับ
อืม
ไม่ต้องส่งแล้วก็ชุดนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับ วันนั้นผมไปทำคลิปที่สุพรรณ
ครับผม
นะครับโอ้โหไม่ถึงชั่วโมง 8,000 กว่าคนเข้ามาก็เลยมานึกว่าเอ้ยเราจะไปรอตุลาไม่ได้เรื่องแล้ว ก็เลยจัดรอๆมาเลยครับ
จะรอ
แต่แรกๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เอามาหน่อยเนี่ย แรกๆจะประมาณนี้อันนี้ มันก็จะมอมแมมหน่อยครับเพราะว่ามันยังคิดไม่ออก <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ
ครับ
อย่าดูนานอายเขา แต่ตอนนี้นะครับหล่อแล้วพอดีมีน้องชายมันออกแบบให้น่ารักมาก
รอแล้ว ครับ
นะครับ นี่ ขายโลโก้ด้วย ขายโลโก้ด้วย
ครับผม
ฝั่งนี้นะฮะบอกให้ครบเลยเบสนะฮะอันนี้กลางแหลม เอาขึ้นรถแห่ได้เลยขับ horn ถ้ามี horn ยิ่งดีเลยนะฮะ ไม่ใช่ horn ดังๆนะไม่ใช่ horn อมนะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้นะครับผมทำให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ทีแรกทำเป็นเบเกอร์แล้วมันโด่งมันเกะกะดูไม่หล่อ
อืม
หล่อมาทั้งหมดไปสะดุดไอ้ตรงจมูก
อ๋อ
นะฮะก็เลยเอามาตรงนี้ดีกว่านะเขียนไว้12
ครับ
โวลต์ถึง24
ครับ
โวลต์นะครับไม่ต้องกลัวไฟเกินเพราะในนี้มี step down อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ปั๊บนะครับอ่ะเรามาดูต่อเรื่อง นี่เลย นั่นสกุไลล่วงไปด้วย
ก็เราเป็นคนใส่เองอ่ะ
เห็นว่าของดีไม่พังด้วย
ของดีไหม จะใส่สมุนไพรไปด้วยใช่ไหม
ตอนนี้ นี่ก่อนนะครับ ไม่ได้ปิดเครื่องด้วย
ครับ
ตอนนี้เราจะมาใช้ mix นะครับ เสียบเลยครับ นะ เสียบเรียบร้อยนะครับเปิด เดี๋ยวบลูทูธมันจะตัดเข้าตัวนี้เข้าแล้วนะฮะตอนนี้บลูทูธมี2ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้สำคัญที่สุดคือตรงนี้แหละนะฮะทำยังไงถึงจะบลูทูธตัวนี้ถึงจะดังนะครับ ดูที่นี่เลยนะครับตัวนี้เป็นเมนูนะฮะเป็นเมนูนะครับ กดหยุดกดเคลื่อน AUX เป็นบลูทูธตัวนี้เร่งเสียงเบาเสียงตัวนี้เลยนะครับกดแบบนี้ครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้จะเอาอะไรจาก mix นะครับมันได้หมดตอนนี้ในเนี้ยได้ mid low ได้เบสได้กลางได้แหลมแล้ว นะครับ
ครับ
แต่มันจะไม่มี mid high มีมิติของเสียงอะไรพวกนี้ที่เขาว่ากันนะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะดูนะฮะ เห็นไหมฮะ พอมีตัวนี้แล้วหล่อเลยครับโดยปกติแล้วการทำงาน ถ้าไม่ใช่จากผมนะฮะหรือจากไหนก็แล้วแต่จะเลือกนะครับสิ่งแรกที่ควรดูนะครับ บลูทูธ ตัวนี้นะฮะบลูทูธตัวเนี้ยมันมีเบสกลางแหลมให้เราปรับไหม นะครับ ผมไม่อยากลงลึกไปว่านั้นนี่ไม่ดีนะฮะให้ศึกษาจากตรงนี้นะครับเพราะบลูทูธไอ้ mix ตัวนี้ว่าไม่ถึงพันกว่าบาทมันจะไม่มีไอ้ตัวเนี้ย ก็มีก็มีแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้ง่อยเลยนะ เพราะเราปรับอะไรไม่ได้ก็เหมือนเปิดบลูทูธธรรมดา
ครับ
นะครับ ยิ่งตัด EQ ได้ยิ่งเจ๋งใหญ่ นะครับ อันนี้ผมทำขายผมก็บวกไม่ได้เยอะฮะประมาณ 300-400 บาทเพราะสายเส้นนี้นะครับ
ครับ
สำคัญที่สุดคือไอ้สายเส้นนี้นะฮะควรจะเป็นชีนเงินนะครับ
อืม
โดยเหตุอะไรผมเปิดอยู่เห็นไหม ไม่มีจีครับ นะฮะเล่นนี่ฮะ เห็นป่ะ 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 เบสนี่คนละเรื่องนี่